เจริญชาติธำรงคงสมัย เจริญไทยผ่องประพัฒน์รัตนโกสินทร์ เจริญวงศ์จักรีศรีแผ่นดิน เจริญถิ่นลือเลื่องชาติเฟื่องฟู มหาวชิราลงกรณขจรศักดิ์ น้อมใจภักดิ์ทะเสริมส่งไทยคงอยู่ ชาติศาสน์กษัตริย์ชัดเชิดชู โลกต่างรู้ไทยพิพัฒน์สวัสดี สืบสานงานชนกนาถชาติเลิศล้วน ราชกิจทบทวนพระถ้วนถี่ จิตอาสาด้วยดวงจิตทุกทิศทวี พระบารมีแจ่มจำรัสโชติชัชวาล เฉลิมพระชนมพรรษาประชาเกษม ต่างปรีเปรมร้อยรักสมัครสมาน อุ่นไอรักถักทอพระบริบาล น้อมศิระกรานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุริยาเครือรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ บุคลากร และนักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง